วันนี้มาชมมวยไทยมันๆชกกันในน้ำหนักพิกัด หกสิบเอ็ด กิโลกรัมระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือฟ้าวันใหม่ตอหมอศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรมาจากประเทศไทยนะครับ ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน เดฟแบมบิโนอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร มาจากประเทศเคนยานะครับโอ้นานๆมาทีนะครับเคนยา นี่นะครับ เดฟแบมบิโน ฟ้าวันใหม่ชกมา หกสิบสี่ ครั้งชนะ หกสิบ แพ้ สี่ ไม่มีเสมอมาจากจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยนะครับ ส่วนเดฟแบมบิโนที่เห็นอยู่นี้ก็ ชกมา สามสิบห้า ครั้งชนะ สามสิบ แพ้ ห้า ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับมาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับเอาเตะไปก่อนเลยแบมบิโน เอาโอ้โดนหมัดของฟ้าสดใสล้มลงไปนะครับเดฟแบมบิโน เอาเดฟมันสองไปเตะไป อย่างยึกยักใส่กันอยู่เอายับมา เดฟเตะไปเตะเจ้ายางเข้าไป เอาฟันฟันมาก็เตะขึ้นมาเหมือนกัน เอาเบบมันฮุบเตะโอ้เล่นฐานล่างกันอยู่ต่างคนต่างเตะเล่นฐานล่างกันอยู่ ฟันมาก็เล่นฐานล่างมัดแล้วก็เล่นฐานล่างเอาเตะเข้าไปฟันใหม่ เดฟเตะขึ้นเหมือนกันเอาเล่นสาดแช่งกันเลยเอาซอกโอ้ฟันใหม่ซอกเข้าไปทักทายไปแล้วต้อนขมุมไป เบ็ดมันสองข้างหน้าเตะมา เอาโอ้โดนหมัดของฟ้านใหม่เข้าหน้าเต็มๆเลย ใช้หมัดได้ดีนะฟ้านใหม่เด็บเตะเตะเจ้าย่างเอาเจ้าย่างขึ้นเหมือนกัน เล่นพับนอกกันเยอะ อ่าฟ้านใหม่หมัดแล้วก็เตะเจ้าพับนอกไป ฟ้านใหม่เตะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพยายามจะบุกเข้ามาแล้วตอนนี้ฟ้านใหม่ยับ เด็บว่าไงเด็บเล่นพับใน ฟ้านใหม่มันเข้าลำตัวข้างหน้าไป เด็บทีบจับขาได้เตะขึ้นกันฟ้านใหม่ไม่มีอะไรไม่ ไม่ล้มไม่ล้มยังสู้อยู่เอาทีบฟ้านใหม่ทีเข้าไป เด็บเตะพับในไปโอ้เตะเล่นแรงเหมือนกันนะครับ เด็บเล่นพับนอกอ้าวโดนเตะขึ้นเหมือนกัน เด็บมันสองข้างหน้าฟันมามันสองข้างหน้าก็เตะตาม มันโอ้เด็บมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไปโอ้ฟันใหม่ก็ศอกสวนเลย สูสีกันอยู่นะเด็บเตะเข้าลำตัวไป ฟันใหม่มัดมาเตะมา เด็บมัดเข้าหน้ามัดเข้าหน้าไป ฟันใหม่มัดเข้าหน้าขึ้นเหมือนกันโอ้ตอบโต้กันทันควันเลย เด็บมัดคว่ำไป เอากอดล็อกไว้ เด็บมัดโอ้มัดไปมัดมาเลยนะครับมัดหมวกกัน บวกกันไป มันมายับ เด็บมัดค่อมอ้าวเด็บอืมต่างคนต่างโดนแล้วหมัดบวกกันเลย ฟันมายับ หน้าหงายไปเลยอ้าวเด็บเจาะยางเล่นพร้อมนอกอ้าวฟันใหม่ก็เล่นพร้อมนอกขึ้นเหมือนกัน ยังสู้กันได้ สูสีคู่ชีกันอยู่เด็บเจาะยางมา ฟันไหมศอกเตะโอ้หมัดเข้าไปเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูเหมือนฟ้าวันใหม่จะออกอาวุธได้ชัดเจนก่อนนะครับกอดคอล็อกไว้อยู่ทำการแยกมา ต่อยไปต่อยมาฟันใหม่เริ่มจับทางแล้วฟันศอกวืดไปโอ้กอดคอไว้ หาจังหวะศอกอยู่อืม ศอกไม่ได้เด็บถอยไปก่อนฟันใหม่ยึกหมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้ยังไม่แตกครับยังไม่มีแตก ดูเหมือนว่าอาวุธของชาวฟ้าวันใหม่จะ เข้าเป้ากว่านะครับผ่านไปยกที่หนึ่งดูยกสองกันเลย พันเด็บเจเวิร์ดไปฟันใหม่สองเข้าลำตัวเข้าหน้าอ้าวฟันใหม่บุกแล้วเอาเด็บมัดข้อมอีกครั้งหนึ่ง เด็บเตะเวิร์ดเอาโดนเตะตูดเลย แต่โดนเฉียดยังไม่โดนลงโทษเท่าไหร่เอาเจาะยางเวิร์ดไปเด็บ ฟันใหม่เจาะยางเล่นพับในเล่นพับในไป เตะเจาะยาง เล่นพับนอกพับในเล่นฟันใหม่เด็บมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้า ฟันมาก็เตะเจาะยางขึ้น ฟันใหม่มัดเข้าลำตัว เด็บเตะวืดไปไม่มีอะไร เตะเจาะยางวืดอีกครั้งหนึ่ง ฟันใหม่เตะคืนเลย เด็บเจาะยางมา เด็บมันสองข้างหน้าฟันมาก็หมัดไปเตะพับนอกไป มาหมัดเข้าลำตัว เด็บขยับเข้าไปเด็บมันฮุบเบิดโดนเตะสวนเลย ฟันใหม่เตะมาเตะมาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวขยับเข้าไปเดี๋ยวมันฮุบโอ้ต่างคนต่างฮุบ ศอกของเช้าวันใหม่เข้าไปที่ยอดอกเลย เด็บเจาะยาง ฟันใหม่เล่นน้ำตัวแต่ยังเบือดไปเบือดมากันอยู่ เดี๋ยวมัดเบือดโดนมัด สวนเลยอ้าวเตะอีกครั้งหนึ่งฟันใหม่ ฟันใหม่เจาะยาง มัดฮุบเข้าไปมัดฮุบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งโอ้เขาหน้าเต็มๆเลย เดี๋ยวมัดเบือดไป ฟันใหม่มาข้างหน้าโอ้หน้าหงายไปเลย เดี๋ยวขยับมาเดี๋ยวเจาะยางเบือดอยู่ฟันใหม่มัดเข้าลำตัว เดี๋ยวมัดเข้าลำตัวขึ้นกัน ฟันใหม่จะมามัดเข้าลำตัวข้างหน้าข้างหน้าเข้าลำตัวเอ้าเดี๋ยวผลักออกมา ฟันใหม่ขยับเข้าไป ฟันใหม่มัดเข้าลำตัว เดี๋ยวมัดเข้าลำตัวกันโอ้มัดทุบมัดทุบแลกกันเลย ต่างคนต่างฮุบเลย เอา ฟันใหม่ฮุบ แล้วก็ถอยไป เตะเบือดไปเดี๋ยว ฟันมาก็เตะขึ้นกันเดี๋ยวก็เตะขึ้นมาเหมือนกันโอ้แลกเตะกันอยู่ เด็บยับนะมัดมาเตะมาทำไมเตะขึ้นเอา มัดแลกกันเลย ยังพยายามจะใช้หมัดฮุบอยู่นะครับไอ้เด็บแต่ยังเวืดอยู่ เดฟจะใช้หมัดยังยึกอยู่ เดฟว่าไงฟ้าวันใหม่ยับยับทีบ เดินเข้ามาทีบอีกครั้งนึงโอ้โดนถีบสองครั้งทีบอีกครั้งที่สามเลย ทำ อืมเตะเบือดไปเช้าวันใหม่เดฟโดนถีบไปสะดุดไปเหมือนกันเอ้าหมัดหุ้มเบือดไป หมัดเข้าหน้าไป เออฟ้าวันใหม่ก็หมัดเข้าหน้าเตะตามหมดยกที่สองนะครับ โอ้หมัดของเดฟยังเบือดอยู่นะครับ เบือดเป็นส่วนใหญ่ก็โดนฟ้าหน่อยดักสวนจังหวะสองได้ เต็มๆอยู่ประมาณตอนยกสุดท้ายยกที่สามนะครับกรรมการบอกลุย เตะไปเลยเดฟ ชาวฟ้าใหม่อืมทำท่าจะเตะ เดฟมันสองข้างหน้าวืดไปวืดอยู่เตะวืดอีกครั้งหนึ่ง เดฟมัดอืมต่างคนต่างฮุบ โดนทั้งคู่ มัดฮุบวืดอีกครั้งหนึ่งเดฟ เดฟจะย่าง ฟ้าใหม่จะย่างเอามัดข้างหน้าไว้ ฟ้าใหม่เตะเตะอีกครั้งนึงโอ้เข้าลงตัวเต็มๆเลย อืมทำท่าจะเตะ เดฟยังไงก็มาอยู่เดฟเตะวืดไปอ๋อฟ้าใหม่แทงเขาโอ้เตะสวนเลยโอ้โห เนื้อเลยดอกนี้ ฟ้าใหม่มันมาอ่าหมัดขึ้นเหมือนกันเดฟ ยังดูกันอยู่ฟ้าใหม่เตะเข้าลำตัว เอาเตะเขาโดนเขาเกี่ยวล่างล้มไปเดฟลุกขึ้นมาไหม เดฟยังเตะเข้ามาโอ้ฟันมาก็เตะขึ้นโอ้เล่นพร้อมนอกพร้อมในกันอยู่ ว่าไงฟันมาเตะเข้าลำตัวไป เดฟหมัดเบื้อแล้วเตะตาม ฟันมาก็หมัดขึ้นนะเตะ ยัง จ้องจ้องกันอยู่นะครับฟันมาเตะเข้าลำตัวอีกครั้งหนึ่ง เดฟก็ยังเยอะอยู่เดินมารับแข้งรับแข้งอีกเออได้เตะขึ้นอยู่เดฟ ฟันใหม่ดักเตะได้ ได้เข้าเป้าดีขนาดนะครับฟันใหม่ ทีบเดฟที่ไว้ ฟันใหม่ก็เยอะอยู่ ฟันใหม่มาเข้าเรือเดฟมันเข้าหน้า ฟันใหม่เตะอ๋อ เตะทีนี้เขาเต็มๆเลยเดฟที่ไว้ เดฟเอ้ยฟันใหม่เตะลำตัว เดฟหมัดเข้าหน้าฟันใหม่เตะสวน เดฟขยับเข้าไป ไหนฟันใหม่ทีไว้ ทีบอีกครั้งหนึ่งโอ้ลูกถีบของฟันใหม่เข้าไปเดฟหมัดคว่ำเอามันเขาข้างหน้าโดนเตะสวนเลย ฟันใหม่ก็เตะสวนเรื่อยๆอยู่นะครับ ฟันใหม่มาเข้าลำตัวมาข้างหน้า ฟ้าวันใหม่เตะอีกครั้งหนึ่ง เดฟว่าไง พยายามจะเข้ามาอยู่แต่โดนแข้ง มัดตะกเตะอีกครั้งหนึ่งฟ้าวันใหม่ ฟ้าวันใหม่เตะโอ้เข้าชายโครงเต็มๆเลย เริ่มผ่อนเกมกันบ้างนะครับยกที่สาม ปลายยกแล้ว เดฟที่ไว้ฟ้าวันใหม่เตะโอ้วางแข้งเขาเนี่ยเอาเดฟก็เตะขึ้นเหมือนกัน ฟ้าวันใหม่ยึกเข้าไปยังไม่มีอะไรเดฟมันยึกมาโดนฟ้าวันใหม่เตะสวนเลย ฟ้าวันใหม่มาทุกคนหน้าเตะตามโอ้เข้าใจผมมัดเข้าตัวมัดเขาหน้าเบือนมัดเข้าหน้าฟันศอกไปโอ้ฟ้าวันใหม่ส่งท้ายด้วยศอกเลยนะครับ โอ้ต่างคนต่างมั่นใจนะครับเหมือนฟ้าวันใหม่จะทำ เข้าเป้าได้ดีกว่านะครับก็มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือก็เป็นว่าฟ้าวันใหม่ตอมอสีชนะคะแนนไปก็ยินดีกับฟ้าวันใหม่เป็นกำลังใจให้เดฟแบมบิโนจากเคนยานะครับโอ้นานๆทีจะเห็นนักชกเคนยามาชกนะครับ ก็ยินดีกับฟ้าวันใหม่นะครับเป็นกำลังใจผู้แพ้วันนี้